สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เย็นนี้จะพาเพื่อนๆมาทำพะโล้เห็ดนะคะเพื่อนๆ เครื่องปรุงก็จะมี เครื่องพะโล้นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ เครื่องพะโล้ อันนี้คือน้ำตาลกรวดนะคะเพื่อนๆ น้ำตาลกรวดนะคะ ก็เครื่องพะโล้ทั่วๆไปนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดนะคะ เห็ด เห็ดผึ้งหวานนะคะ เห็ดคายุวานนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ก็จะเอามาทำพะโล้นะคะ แกงก็แกงจนเบื่อแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะทำพะโล้ใส่กับไก่นะคะเพื่อน แล้วก็จะมีเกลือนะคะ มี เกลือแล้วก็น้ำซีอิ๊วขาวแล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะเพื่อน เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ไก่ลงไปนะคะ แล้วก็ ใส่เครื่องพะโล้ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ ก็ ซีอิ๊วดำนี่นี่ก็ความเข้มข้นก็กะเอาเลยนะคะซีอิ๊วขาวก่อนนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว เพื่อความหอมนะคะ แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วดำเออซีอิ๊วดำหวานนะคะเพื่อนๆดำมากดำน้อยก็ เพื่อนๆก็เอาที่ชอบเลยนะคะ เพราะเรากินเองเนาะ เอาตามที่เราชอบเลยค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราก็มาตั้งไฟเลยนะคะ ก็ คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะใส่เห็ดลงไปนะคะเพื่อนๆ เห็ดแช่แข็งนะคะ อันนี้คือยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ บางช่วงนะคะ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเข้ากันดีนะคะ สีสันนะคะ อย่างนี้ก็เติมน้ำลงไปประมาณครึ่งลิตรแล้วนะคะเพื่อนๆ พอท่วมนะคะ เราก็จะปล่อยให้เขาเดือดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ใส่ไข่ลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆ เห็ดนะคะ อันนี้คือเห็ดนะคะ ตัวชิ้นอ้วนๆใหญ่ๆเลยนะคะ ขาเห็ดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันค่ะ พะโล้เห็ดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทำง่ายๆเลยนะคะไม่ยุ่งยากเลยค่ะ พะโล้เห็ดค่ะ เห็ดผึ้งหวานนะคะ ใส่ไข่ใส่ไก่นะคะแล้วก็เห็ดนะคะ เห็ดผึ้งหวานดอกโตๆนะคะเพื่อนๆ